สวัสดีครับ ผมเซลล์แชมป์โคราชนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมนะครับ รถ MG ห้า สองพันยี่สิบสี่ นะครับ รุ่นที่ผมจะพามาชมนะครับ เป็นรุ่น Pro X นะครับ ราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ เครื่องยนต์ MG ห้า นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สี่ สูบ เป็นเครื่อง พันห้าร้อย วี ที ไอ Tech นะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันนะครับ ระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์ ซี วี ที นะครับ แปด สปีดนะครับ ก็จะให้ความเปลี่ยนเกียร์นะครับ นุ่มนวลมากขึ้นนะครับ เรามาดูภายนอกรถนะครับ ด้านหน้าไฟหน้านะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี เปิดปิดนะครับ เป็นระบบอัตโนมัตินะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ พร้อมไฟเลี้ยว ไฟส่องสว่างกลางวัน หรือว่า Daytime Daylight นะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ มีไฟตัดหมอก ล้อแม็กเป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบเจ็ด สีดำ ดิสหน้าดิสหลังนะครับ เป็นระบบ เอ บี เอส นะครับ ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี เช่นกันนะครับ มีกล้องมองหลังพร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ หล่อ คันนี้หล่อจริงๆ ส่วนภายในของ MG ห้า นะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ โทนสีดำด้ายแดงนะครับ พวงมาลัยก็หุ้มหนังด้ายแดง เบาะทางด้านคนขับปรับไฟฟ้านะครับ สามารถปรับได้ หก ทิศทางนะครับ หน้าจอหรือว่าหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ก็จะเป็น Full แอล ซี ดี ขนาด เจ็ด นิ้ว ส่วนหน้าจอเครื่องเสียงนะครับ ก็เป็นแบบสัมผัสนะครับ สิบ นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะครับ และสามารถนะครับดูระบบกล้องมองภาพรอบทิศทางได้ด้วยครับ และมาพร้อมลำโพงนะครับ หก ตำแหน่งนะครับ ทางด้านระบบความปลอดภัยนะครับ เราก็มีถุงลมคู่หน้านะครับ และก็ด้านข้างนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจทักเข้ามาสอบถามแชมป์ได้นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวคร่าวๆนะครับ ขอบพระคุณครับ